บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้อง หลุด วันพุธที่ 10 ธันวา 2568 มาเบิ่งผลลาวพัฒนา เลขมันออก 6226 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันจันทร์ เลขมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง มาสร้างเป็นจั่งซี้ เลขออกตัวเดียว ผู้ใดซื้อ 6226 นี่ก็ให้ว่าได้ทั้งบนได้ทั้งล่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่ก็บ่เข้าดอกพี่น้อง หลุดนี่ มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือบ่เข้า หลุดก็คือหลุด ก็สิมีของเก่าให้เบิ่ง เทียบให้เบิ่งทุกอาจารย์ทุกสำนักนั่นล่ะให้เบิ่ง เพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ได้ มาเบิ่งมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่ง สิแก้มือได้บ่ ส่วนรัฐบาลไทยอั่น เว้าอีกแน่พี่น้อง ของอาจารย์ไก่ปล่อยไปแล้วเด้อ รัฐบาลไทยน่ะ เพิ่นให้สี่คู่บนล่างตรงๆ น่ะ สายวิ่งสายแล่นห้ามพลาดเด้อ รัฐบาลไทยของเพิ่นน่ะ เลื่อนไปเบิ่งได้ สายวิ่งสายแล่นนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเด้ เลขวิ่งเพิ่นแม่นอีหลีเด้ แต่ว่าจับคู่หลุดหลายงวดแล้ว แต่ว่าเลขวิ่งนี่ทันได้หลุดเด้อ แต่ว่าเลขลาวนี่ แต่ว่าเลขลาวเพิ่นนั่นอยากให้หลายคู่แน่เนาะพี่น้องเนาะเลขลาว รัฐบาลไทยก็ให้สี่คู่มาตลอด วิ่งบนล่าง แต่ว่าลาวนี่ก็อยากหลายแน่ 3กับ4เน้น3เน้น3 32 35เอ้ยเขียนผิดละ เอากลับคือเก่าละพี่น้อง เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักดอก36 63ไม่มา36ซะบ่บ่นี่63ซะบ่บัดนี่ ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะ เพิ่นให้บนล่างไปกลับ37 39 42 42 46 47 49 คือเก่าพี่น้อง เพิ่นให้มาเก้าคู่เก้าหางคือเก่า บนล่างไปกลับ 3 3 6 8 3 7 งวดนี้เพิ่นเน้นติด 3 หมดพี่น้อง 63 36 เด้อ แล้วก็ 73 37 เน้นติด 3 หมดงวดนี้ มั่นใจว่ามาแน่นอนล่ะ 3 นี่ วันพุธที่ 10 ธันวา 2568 ลาวอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่ง 3 กับ 4 เพิ่นเน้น 3 32 35 36 63 37 39 42 46 47 49 เพิ่นเน้น 36 63 แล้วก็ 73 37 บนล่างไปกลับ ตัวเลขสามตัวนี่คือ 336 แล้วก็ 837 เด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จั่งจัด บ่มักก็ผ่าน ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม เอามันๆ กันพี่น้องมื้อแลงนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม